สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 20 เมษายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะ สูตรรูดแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะส่วนนะคะคู่ที่ใจจับให้ก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเรามาดู ใจลืมไปนะคะทุกคนว่า หุ้นนิเคอิ VIP นะคะ ใจจะทำให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นเนาะพี่น้องเรามาดูนะคะทุกท่านค่ะ เด่นรอบเช้าใจคำนวณได้อยู่ที่8และ7เนาะพี่น้อง มาดูความน่าจะเป็นนะคะ85 84 82 80 83 81ค่ะ7ค่ะ78 75 74 72 77 70ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ58 57 52 56 51 54ค่ะ4ค่ะพี่น้อง48 47 42 46 41 40นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน8 7 5 4 8 5 8 4 7 8 7 5 7 4 5กับ4รอบบ่าย58 57 54 4ก็48 47นะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะพี่น้อง เรามาดูค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูอีกทีเผื่อ FC ทุกท่านจะชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข 7 และเลข 2 นะคะ ทุกท่านเลขเบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ สำหรับเลข 7 และเลข 2 นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันนะคะ เผื่อชอบนะคะ จะเหลือรอบละ 4 คู่เนาะพี่น้อง วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นเหมือนจะติดนะคะ ดูก่อนนะคะ ทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 8 7 8 2 ค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่น 7 8 8 7 นะคะ 7 ค่ะ 7 7 7 2 ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน 5 กับ 4 รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน 7 กับ 2 เป็น 5 7 5 2 ติดคู่ตัวเด่น 5 7 7 5 นะคะ 4 ค่ะ 4 7 4 2 ติดคู่ตัวเด่น 4 7 7 4 นะคะ พี่น้องคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 20 เมษายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันมันสุผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ